แดนนครปฐมส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์ เสียดฟ้าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีน
ผมและคณะนะครับมา ถึงสถานีรถไฟ นครปฐมนะครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับนะ มุ่งหน้าไปที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับซึ่งวันนี้ ชาวนครปฐมนะครับจะได้ ร่วมใจกัน ถวายอะไร ให้กับ ในหลวงนะครับ
นครปฐมเมือง
นะโดยการร่วมกันร้องเพลง
พระพุทธศาสนาและมีความ
สรรเสริญพระบารมีนะครับ
ธรรมที่พระองค์ทรงประทับไว้บนแผ่นดินนครปฐมก็เป็นสิ่งที่ควรที่ชาวนครปฐมจะได้ดำเนินต่อ ก็จะสั่นคลอนไม่มั่นคงนะครับ ผมอยากจะให้ชาวนครปฐม ชาวไทยทั้งหมดนะครับกลับมาสู่การทบทวนว่าเราจะทำพระพุทธศาสนาให้มั่นคงในแผ่นดินไทยให้เหมือนกับในสมัยที่พระโสณกอุตระนำพระพุทธศาสนามาประดิษฐานไว้บนแผ่นดินนี้แล้วก็มีความมั่นคงสถาพรมาจนถึงยุคสมัยของพวกเราปัจจุบันอาจจะมีลักษณะของความสั่นไหวแห่งการประดิษฐานพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยเนี่ยครับผมก็จะวันนี้น่าจะเป็นโอกาสนะครับที่เราจะหันกลับมาสู่การทบทวนว่าเราควรจะทำอย่างไรให้พระพุทธศาสนามั่นคงขึ้นบนแผ่นดินนี้ได้อีก
ภารกิจนี้เนี่ยจริงๆจะว่าไปก็เป็นภารกิจของชาวพุทธทั่ว ไปหมด ไม่ใช่แค่เฉพาะที่นครด้วยซ้ำไป แต่ทำไมจึงต้องเป็นคนนครปฐม
เป็นกิจที่ทุกคนควรทำแต่อาศัยที่ชาวนครปฐมอยู่ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จึงสามารถทำสิ่งนี้ได้โดยง่ายโดยเร็วก่อนพี่น้องจากจังหวัดอื่นจะไปถึงครับ
อาจารย์คะเราเคยไปที่เจดีย์ชเวดากองกันแล้วเราก็เห็นเนี่ยต่างกันยังไงแล้วอาจารย์คิดว่าโอกาสนี้เราจะปรับเปลี่ยนท่าทีของเราต่อความศักดิ์สิทธิ์ของมหาเจดีย์นี้ได้ยังไงบ้าง
สู่ปริมณฑลของพระเจดีย์ชเวดากองเขาจะเต็มไปด้วยความเคารพ ที่ปรากฏออกมา ได้ถึงความหมายอันงดงามและศักดิ์สิทธิ์นะครับเรามีความปรารถนาว่าจริงๆพวกเราที่เป็นชาวพุทธไทยเนี่ยนะครับก็ควรจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนั้นและตอนนั้นเรานึกถึงพระปฐมเจดีย์นะครับเพราะเป็นพระเจดีย์ที่ใหญ่แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆเดียวกันแสดงว่าจังหวัดนครปฐม นี่นะครับถูกเลือกแล้วที่จะให้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาแห่งโลกพระเจดีย์นะครับปริมณฑลโดยรอบก็ถูกกำหนดไว้ด้วยนะครับเพราะทำอย่างไรให้พื้นที่โดยรอบองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยมีความหมายที่สำคัญสอดคล้องกับความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ยังมีพื้นที่นั้นอยู่แต่อาจจะไม่ได้ทำให้มันมีความหมาย
บอกว่าจะต้องทำอะไร
ต้องไปคิดกันต่อเพราะจริงๆแล้วจารีตประเพณีและวิถีที่ปฏิบัติกันอยู่เนี่ยมันมีวิถีที่ศักดิ์สิทธิ์ บางทีเราก็อาจจะต้องรื้อฟื้นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพื่อทำให้สิ่งที่มันมีความหมายเกิดขึ้นอีกว่าแท้จริงและความหมายของการจัดงานเช่นนี้คือเพื่ออะไรใช่ไหมครับผมเข้าใจว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้มีอยู่
เวียงจันทร์นะคะที่ช่วยมองว่าคนนครปฐมเนี่ยมีภาระอะไรที่จะต้องทำต่อถ้าหากว่าเราบอกว่าเราจะจะเจริญรอยตามกษัตริย์ผู้ทรงธรรมให้ให้เกียรติขึ้นมาอยู่ตรงบนเวทีนี้นะคะทั้งพ่อเมืองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมแล้วก็ ตัวแทนของภาควิชาการสถาบันวิชาเดี๋ยวจะฟังเสียงน้องของแก่นด้วยนะคะแต่ว่าขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าก่อนได้ไหมคะท่านผู้ว่าค่ะ ท่านผู้ว่าเนี่ยถูกเลือกให้มาอยู่กับคนนครปฐมในช่วงเวลาที่คนทั้งประเทศรวมทั้งคนนครปฐมโศกเศร้าที่สุด ท่านเพิ่งมาไม่กี่วัน มาอยู่ที่นี่พร้อมกับเราในช่วงเวลาที่พวกเราเศร้าที่สุด ท่านจะเป็นพลังแผ่นดินแทนพระองค์ร่วมกับคนนครปฐมอย่างไรบ้างคะเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านพระพรหมเวทีเจ้าคณะภาคสิบห้าเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พระเดชพระคุณ เจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ผู้นำศาสนิกชนทั้งศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามและท่าน ผู้ บริหารนะครับ ท่านพี่น้องพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนครปฐมที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมนายอดิศักดิ์เทพาผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมคนใหม่นะครับได้เดินทางมารับตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พี่น้องครับ ผมได้ยินคำว่านครปฐมปฐมนครแห่งความจงรักภักดี ในคำนี้ผมได้ยินจาก ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมคือท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลท่าน ได้นำมาพูดนะครับและก็ได้ให้คำแนะนำกับ กับผมไว้ว่ามาอยู่นครปฐมจะต้องน้อมนำแนวทางนะครับของการเป็นปฐมนครแห่งความจงรักภักดีนะครับและเมื่อสักครู่นี้ได้เห็น นะครับการที่ แต่พวกเราได้รับทราบว่า นครปฐมคือ จังหวัดที่ถูกเลือกให้เป็นที่ตั้งของ ค้นพบว่านะครับมีพระ ธรรมจักรที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับของการสร้างอาณาจักรตั้งแต่สมัยทวารวดีนะครับเป็นเมืองเก่าที่ศักดิ์สิทธิ์ทรงผนวชและก็เลือกที่จะเดินทางมานะครับทุดงมาที่องค์พระปฐมเจดีย์ได้เห็นนะครับความยากลำบากของพระสงฆ์นิกร และในการที่จะได้ ใช้เส้นทางคมนาคม แล้วก็ได้ทรงสั่งให้ขุดคลองเจดีย์บูชาเพื่อให้พระสงฆ์นิกรได้เดินทางเข้ามากราบ นมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ได้โดยสะดวก
ซึ่งก็น่าจะถือว่าเป็นคลองศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
และ ใช่ครับ
ค่ะท่านผู้ว่าก็มีดำริกับพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมกลุ่มหนึ่งนะคะว่าจะทำอะไรเพื่อที่จะสืบสานพระราชปณิธาน
ครับ
ถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านก็คือเรื่องของการฟื้นฟูคลองเจดีย์บูชาเรื่องหนึ่งแหละใช่ไหมคะท่าน
ถูกต้องครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้ร่วมกันนะครับน้อมนำแนวทางในเรื่องของการ
ค่ะ
ดำเนินตามแนวทางนะครับที่จะทำให้การใช้ เมืองธรรมะที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับได้เป็นสถานที่ที่ผู้คนพุทธศาสนิกชนได้เดินทางเข้ามากราบไหว้ได้โดยสะดวก
ค่ะ
และวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงผนวชเป็นรัชกาลที่สองที่ได้เดินทางมากราบ
จริงๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าพี่น้องชาวนครปฐมได้ทราบนะคะว่าผู้ว่ามาอยู่ที่นครปฐมไม่กี่วันเนี่ยนะคะ มีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะอะไรเนี่ยนะคะ ท่านผู้ว่าก็ตอบตกลงเลยค่ะเราบอกผู้ว่าไม่ต้องเตรียมอาหารมานะไม่ต้องเตรียมอาหารเลี้ยง
พระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นพระราชทานนามให้เรา ตาสัญลักษณ์ที่เราติดเข็มหน้าอกติดของนักศึกษานั้นเป็นเป็นพระราชลัญจกรที่พระองค์พระราชทานให้กับพวกเรา แล้วเราพวกเราก็บอกว่าเราเป็นคนของพระราชาเป็นข้าของแผ่นดิน จริงๆแล้วเนี่ยพระองค์นั้นทรงสายตานี้กว้างไกลนะครับราชภัฏที่มีทั้งหมดสี่สิบแห่งทั่วประเทศ พระองค์รับสั่งกับพวกเราชาวราชภัฏว่าให้เป็นอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พระองค์บอกว่าถ้าท้องถิ่นเข้มแข็งประเทศชาติก็เข้มแข็งนะครับ ตรงนี้นั้นพระองค์ตระหนักพระองค์เน้นย้ำพวกเราโดยตลอดทุกๆปีครับ แม้กระทั่งท่านท่านไม่ได้มาพระราชทานปริญญาบัตรกับพวกเราแต่พระองค์นั้น โปรดให้ด้วยคนในท้องถิ่น ถ้าคนในท้องถิ่นอยู่ดีมีสุขประเทศชาติก็จะมั่นคงและอยู่ดีมีสุขนั้นนั้นพวกเรานั้นเป็นพร้อมว่าเราจะเป็นคนของพระราชาเราจะเป็นข้าของแผ่นดินเราจะเป็นพลังของแผ่นดินครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้ธรรมะในการทำงานเนี่ยได้รับการ ยอมรับไปถึงนานาชาติ องค์การสหประชาชาติเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประกาศเป็นเครื่องมือในการดำเนินแนวทางพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจังหวัดนครปฐมที่เป็นปฐมนครแห่งธรรมะที่เผยแผ่เข้ามา ซึ่งพระองค์ยึดเป็นแนวทางเนี่ยก็น่าจะน้อมนำเครื่องมือเดียวกันนี้มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนานครปฐมให้เจริญเติบโตไปอย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันนะคะ คงจะเป็นหัวข้อที่เราจะสนทนากันได้เรื่อยๆหลังจากนี้นะคะท่านผู้ว่ารับปากรับคำแล้วรอบหน้าเราก็หิ้วปิ่นโตไปกินกันอีกว่าเราจะทำยังไงนะคะ อยากจะขอเรียนเชิญท่านโตอิหม่ามแล้วก็ทางอาจารย์รัชดา
เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่ตัวอักษรเดียว พันสี่ร้อยสามสิบกว่าปี แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยให้ตวนสุรศาสตร์ท่านจุฬาภมนตรีคนแรกเนี่ยแปลเป็นภาษาไทย ซึ่งมุสลิมไทยได้รู้ความหมายในมหาคัมภีร์กุรอาน ซึ่งพระองค์ท่านเมตตามุสลิม ซึ่งไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่ามองว่าเป็นพุทธศาสนิกอย่างเดียว พระสงฆ์นิกรของท่าน ท่านมีความเปี่ยมล้นในความกรุณาเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมุสลิมหกห้าหกล้านคนเนี่ยรู้ความหมายในคัมภีร์มหากุรอานก็เพราะพระองค์ท่านนี่แหละ ท่านมองแม้กระทั่งประเทศมุสลิมเนี่ยยังไม่เคยแปลคัมภีร์กุรอานเป็นภาษาไทยให้เราเลย แต่ตอนหลังเนี่ยกษัตริย์ซาอุดีอาระเบียเนี่ยได้มาแปลเป็นภาษาไทยเมื่อสิบกว่าปี
เราทั้งหลายเราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้ผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงประทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยและเราได้อยู่ภายใต้การดูแลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้นวันนี้เราทั้งหลายเชื่อว่าการที่พระองค์ได้เสด็จคืนสู่สวรรคาลัยวันนี้พระองค์ได้โปรดทรงไปอยู่ในที่ที่ พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้อย่างดีเลิศเพราะพระองค์ท่านทรงงานในพระราชกรณียกิจของพระองค์โครงการ สามพัน กว่าโครงการที่พระองค์ท่านได้ทรงกระทำล้วนแล้วแต่พระองค์ทรงกระทำด้วยความรักทำด้วยจิตวิญญาณทำด้วยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยากพระวรกายและพระทัยของพระองค์เลยแต่พระองค์ทรงทำเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งสิ้น และยิ่งกว่านั้นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คงจะเป็นอาจารย์ของหลายๆท่านนะคะที่เรียนโรงเรียนหลายโรงเรียนนะคะตั้งแต่ราชินีแล้วก็อีกหลายโรงเรียนที่อาจารย์มา เป็นครูเป็นคุณครูให้นะคะค่ะเชิญค่ะอาจารย์อาจารย์ฟังวันนี้แล้วอาจารย์คิดยังไงบ้างคะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณที่เคารพอย่างสูงกราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัด และท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านนะคะ ในเวลาน้อยนิดได้ว่าถ้าต่างคนต่างจะพูดถึงพระราช กรณียกิจที่มีค่ามหาศาลแก่ปวงชนชาวไทยคงจะไม่ไม่จบนะ เพราะนั้นแดงก็จะขอสรุปแค่สั้นๆว่า ทุกคนพระสงฆ์นิกรทุกคน คงจะคิดเหมือนกับที่เราเราคิด เมื่อพระองค์ ทรงประชวรหนัก ได้นั่งฟังข่าวด้วยความรู้สึกว่า ถ้าไม่มีพระองค์เราจะอยู่กันอย่างไรได้คิดอย่างนั้นนะแต่เมื่อไม่มีพระองค์จริงๆเราก็โศกเศร้ามากเมื่อคิดถึงธรรมชาติต้องเป็นไปอย่างนั้นเราต้องทำใจ นึกว่าพระองค์ยังอยู่กับเรา นึกไว้ในใจเสมอ แล้วก็ได้อยากจะเรียนว่า เมื่อพระพุทธเจ้า จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระอานนท์ร้องไห้อย่างมาก พระองค์ตรัสกับ